สวัสดีค่ะ ทะเลไหนจ๊ะ ทะเลชะอำ ทะเลชะอม อ๋อชะอำนะ โอเค นี่นะครับวันนี้ก็อยู่ที่ทะเลชะอำ โอเค เดี๋ยวให้น้องอินเนอร์เล่นทราย เล่นทรายปะ โอเค จะไป อ่า วันนี้ก็อยู่ที่ชะอำก็ให้น้องอินเนอร์มาเล่นหาดทรายก่อน เดี๋ยวค่อยเล่นน้ำนะ วันนี้เอาของเล่นมาเพียบเลย มีห่วงยาง มีรถสิบล้อด้วยเหรอ โอ้โห ได้เอาปราสาททรายไปบ้านเนอะ โอ้ยเอาปราสาททรายมาด้วย เดี๋ยวช่วยกันก่อปราสาททรายนะ โอเคปะ โอเค ถ่ายที่ทะเลมันง่ายใช่แล้ว ถ่ายที่บ้านยาย เดี๋ยวมาเล่นในก่อทราย ใช่ปะ หน้าแนวว้าว ทำง่ายอ่ะเนอะ น้องเนอร์ทำอะไรอยู่คะกำลังเล่นอะไรอะทำอะไรอะ อ๋อขุดหลุมให้น้ำเข้าเหรอ ไหนขุดดิน้ำเข้าป่ะ ชึบน้ำมายังรอน้ำมารอน้ำมา อ่ะน้องอินเนอร์ขุดหลุมรอน้ำแล้วตอนนี้รอน้ำทะเลมาแล้วอู้ลงไปหน่อยหนึ่ง มาแล้ว ว้า หลุมหายไปเลยอะ เนอะ เอาขุดไม้ขุดไม้ขุดไม้อีกรอบนึง อีกรอบนึง อ่ะขุดหลุมรอ น้ำจะมายัง เดี๋ยวดูน้ำมานะทะเลทรายหายไปเลยอะ ทรายเรียบเลยอะ วู้ <laughs> เนอะหันมายิ้มหวานหน่อยดิ โอเค ตอนนี้ก็มีเด็กน้อยคนหนึ่งนั่งเล่นอยู่คนเดียว ไม่สนใจจะกินข้าวกินปลา นั่งหน้าตั้งตาเล่นคนเดียว โอ้โหสนุกใหญ่ อ๋ออย่าอย่าเพิ่งนะ ก็ถ่ายยังไม่มิดเลย หนึ่ง สอง ลุกดิ หนักไหม ตอนนี้น้องอินเนอร์เล่นจนตัวดำแล้วนะ สนุกป่ะอินเนอร์ สนุกป่ะ โอ้โหลอยทะเลใหญ่เลย อยู่กับห่วงยางสีชมพู โอ้โหโอ้โหว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ ว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำโอ้โห ว้า เรื่องว่ายน้ำว่ายน้ำว่ายน้ำ ว้า โดนน้ำซัดอ่ะ โอ้สู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหว สนุกกันใหญ่เลย ตอนนี้ก็อยู่กันที่ชายหาดชะอำนะครับ อินเนอร์สนุกใหญ่ อ่าตอนนี้อินเนอร์ก็ลงไปในทะเลได้แล้วนะโอ้ bye bye ด้วยอ่ะ มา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 โอ้ยสนุกไหม โอ้โหอยู่ในทะเลเลยอ่ะโอ้โหตีขาตีขาด้วย ตีขาตีขาตีขา โอ้โหสนุกกันใหญ่เลยสามคน แม่เอ๋ น้องอินเนอร์น้องอิม โอ้โห โตขึ้นโตขึ้น อ่ะว่ายไปหาแม่ ไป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  อ๋อสนุกใหญ่เลย บอกเพื่อนๆก่อนวันนี้จะกลับจากชะอำแล้วนะคะ คลิปหน้าพบกันใหม่อินเนอร์บอกก่อนกดไลค์ให้ด้วย
กดไลค์กดแชร์กด
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องอินเนอร์ด้วยเต้นให้ดูทีหนึ่งจึงจะจึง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 จะจะจึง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 โอเคบ๊ายบาย บ๊ายบาย